ภายในของแบตเตอรี่ของทางosukaนะครับแบตเตอรี่ของทางosukaก็มีหลายไซส์หลายขนาดอยู่ที่ว่าเราจะเลือกไซส์ใช้ขนาดไหนเนาะอยู่ที่ผลิตภัณฑ์เครื่องมือนั้นๆส่วนเจ้าตัวนี้นะเป็นสว่านosukaก็เป็นสว่านosukaรุ่น OCD 710A ก็ใส่กับแบตเตอรี่ขนาด2 mAh แบบนี้ก็มีความเหมาะสม ส่วนถ้าเป็น5 mAh แบบนี้ก็จะเป็นตัวที่ต้องการที่จะกินกระแสโหลดวัตต์มากๆ ก็ว่ากันไป โครงสร้างพวกนี้เป็นพลาสติก ABS นะครับนี่ขนาด5 mAh ส่วนที่ผมเปิดออกมาให้ดูตรงนี้คือแบตเตอรี่ของทางosukaที่เป็นขนาด4 mAh 20 โวลต์แบบนี้นะ4 mAh 20 โวลต์ก็ภายในแผงวงจร BMS ก็จะเป็นลักษณะนี้ เป็นลักษณะนี้มี3 MOSFET ก็จะมี B ลบ B1 B2 B3 B4 แล้วก็ B บวกแรงดันไฟ 20 โวลต์ชาร์จได้ 2 จุด จุดนี้ก็ได้ จุดด้านบนนี้ก็ได้แผง MOSFET อะไรทำมาดี แล้วก็ไอตัวนี้เป็นตัวเช็คสถานะไฟแบตเตอรี่ของเขา ส่วนในแบตเตอรี่ที่เขาให้มาก็จะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 18650 อันนี้เขาเรียกว่าขนาด 5S 2P นะครับ คือ 2P เอามาขนาดแล้วก็เอามาอนุกรมกัน ก็เป็นแบตเตอรี่ 18650 ต่อ 1 เซลล์นี่คือ 2,000 มิลลิแอมป์อนะ เอามารวมกัน นี่ ส่วนแผงตรงนี้เขาก็จะ spot แบตมา คือค่อนข้างดีเลยงานดีเลย spot แบตมาอะไรทุกอย่างค่อนข้างได้มาตรฐานเลย พลาสติกตัวครอบอะไรพวกนี้ก็ถือว่าออกแบบมาได้ดีเลย แจ๋ว ดีเลยเผื่อใครสนใจยังไงผมปักพิกัดให้นะเผื่อใครต้องได้ใช้ตัวแบตเตอรี่ของทางosukaเพิ่ม ผมแนะนำเลยครับแบตเตอรี่osukaมีคุณภาพจริงครับ ยังไงต้องขอบคุณทางosukaแบรนด์คนไทยผลิตภัณฑ์ของไทยทุกการทำงานมีความเสี่ยง ขอให้ทุกคนโชคดีปลอดภัย สวัสดีครับ